หนองบุญมากเมืองบุญ หลวงพ่อคูณอุปถัมภ์ งามล้ำปราสาทหิน ถิ่นเฟื่องฟ้างามตา ฉ่ำอุราน้ำพึ่งป่า ขนุนหนาเนื้อดี สายพันธุ์ดีมันสำปะหลัง ทุเรียนดังหนองบุญมาก ครับสวัสดีครับผมนายสานิตศรีทวีนายอำเภอหนองบุญมากพร้อมด้วยท่านสจ.สมบัติศรีจันทร์รัตน์นะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอหนองบุญมากครับ เราสองคนวันนี้จะมาเชิญชวน พี่น้องชาวโคราชและก็ ทั่วประเทศรวมถึงพี่น้องจาก ต่างประเทศที่ได้รับชมในการที่จะมา ร่วมงานในช่วงของเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นงานประจำปีของอำเภอหนองบุญมาก นั่นก็คืองานเฟื่องฟ้างามและของดีอำเภอหนองบุญมากนะครับในการจัดงานครั้งนี้เราได้เนรมิตนะครับสวนเฟื่องฟ้าที่อยู่บริเวณ ถนนหมายเลข 24 ทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ 40 สวนด้วยกันนะครับเราจะนำสวนทั้งหมดนี้ไปเนรมิตที่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองบุญมาก ในการจัดงานครั้งนี้ครับเราจะเห็นว่าทางด้าน หลังของผมเนี่ยจะมีรูปแบบของเฟื่องฟ้าหลากหลายรูปแบบด้วยกันทั้งหมดที่เห็นนี้จะไปวางไว้ที่ตรงนั้นทั้งหมดครับและในการจัดงานประจำปีงานเฟื่องฟ้าครั้งนี้นะครับเราได้มีการจัดกิจกรรมไว้7 วัน 7 คืนด้วยกันนะครับซึ่งกิจกรรมในการจัดงานครั้งนี้ ก็ประกอบไปด้วยการประกวดนะครับธิดาเฟื่องฟ้าเป็นครั้งแรกของ อำเภอหนองบุญมากที่มีการประกวดธิดาเฟื่องฟ้านะครับ มีกิจกรรมในเรื่องของการประกวด สวนเฟื่องฟ้าที่อยู่บริเวณหน้าสวนถนนหมายเลข 24 อีกนะครับซึ่งในช่วงเทศกาลที่ มีการจัดงานนั้นสวนทุกสวนที่อยู่บริเวณถนนหมายเลข 24 เนี่ยจะมีความสวยงามตลอดเส้นทางครับ นอกจากนี้ยังมีการประกวดเฟื่องฟ้าหลากหลายชนิดที่เขาดัดออกมาแล้วนะครับเป็นทั้งเป็นซีหรือว่าเป็นรูปแบบต่างๆเนี่ยไปทำการประกวดแล้วก็ยกเฟื่องฟ้าที่ได้รับรางวัลเนี่ยไปแสดงที่หน้าที่ว่าการอำเภอด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับสำคัญมากเลยนะครับ เรายังมีการเดินแบบนะครับเนรมิตสวนที่อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอเนี่ย เป็นแคทวอล์กสำหรับการเดินแบบ ซึ่งจะมีทั้งแสงสีเสียงมีเฟื่องฟ้าที่ประกอบประดับไปด้วยแสงสี อย่างสวยงามนะครับเป็นที่เดียวและครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการจัดเดินแบบท่ามกลางสวนเฟื่องฟ้าครับยังมีกิจกรรมเรื่องของการประกวด การแข่งขันตำส้มตำลีลานะครับและนอกจากนี้นะครับเราได้นำสินค้าโอท็อปนะครับที่อยู่ในพื้นที่อำเภอหนองบุญมากทั้งหมด รวมไปถึง ของดีที่เป็นอาหารการกิน ซึ่งเราจะคัดเลือกจากทุกตำบลทั้ง9แห่งเนี่ยนะครับ มาประจำอยู่ในสวนเฟื่องฟ้า จัดลานสำหรับให้คนมานั่งสำหรับรับประทานอาหารนะครับ ได้ตลอด 7 วันท่ามกลางสวนเฟื่องฟ้านะครับ และที่สำคัญก็คือเรามีการกิจกรรมการแสดงคอนเสิร์ตรวมไปถึงคอนเสิร์ตที่มาจากน้องๆเด็กนักเรียนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่มาทำการแสดงให้พวกเราได้รับชมรับฟังตลอดงานด้วยนะครับ
อำเภอหนองบุญมากมีของดีที่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอหนองบุญมากเรานั่นก็คือเฟื่องฟ้านะครับซึ่งเป็น สินค้าอีกตัวหนึ่งที่พวกเรา สร้างรายได้ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนอำเภอหนองบุญมาก แล้วขณะนี้นะครับมีการส่งออกอย่างมากมายนะครับทำให้ ชื่อเสียงของชาวอำเภอหนองบุญมาก นี้ดังไปทั่วทั้งในประเทศและต่างประเทศ จากการที่เห็นเฟื่องฟ้าเราที่สวยขึ้น มีการพัฒนาปรับปรุงดัดแปลงนะครับ ต่อเติมให้มีสัญลักษณ์ให้มีเอกลักษณ์นะครับที่สวยงาม เพราะนั้นร้านค้าผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวศูนย์ราชการต่างๆนะครับ หรือโรงแรมต่างๆ ที่จะเอาไปประดับตกแต่งปีนี้นะครับ ขอเชิญชวนมาชมมาดูนะครับ ท่านจะเห็นของดีว่าปีนี้จะไม่เหมือนเดิม
ใช่รูปแบบเยอะ
ปีนี้จะมีสิ่งที่แปลกใหม่ขึ้นมาจากการพัฒนายกระดับการปรับเปลี่ยนรูปแบบของเฟื่องฟ้าเราให้มีเอกลักษณ์ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่
ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานวันเฟื่องฟ้างามของดีของอำเภอหนองมากเราด้วยครับ
ครับ แล้วพบกันครับในวันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2566 นี้ครับ